สวัสดีครับวันนี้เราก็พบกับการรีวิวกันอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้เราอยู่กับงานที่ผมน่าจะยังไม่เคยรีวิวมันคืองาน Glitter and Glamours นะครับซึ่งตัวนี้จะเป็นตัวของ Kamado Nezuko จากเรื่องดาบพิฆาตอสูรนะครับ สำหรับงานนี้นะครับบางคนก็รู้จักอยู่แล้วเนาะ แต่ถ้าใครไม่รู้จักก็คือมันเป็นงานที่ ทำออกมาค่อนข้างที่จะแบบว่าทำงานผู้หญิง จะใช้คำว่าผู้หญิงได้ไหมเพราะว่างานผู้ชายก็มีแบบบางตัวนะอย่างเรื่องวันพีซก็มีตัวผู้ชายอยู่ถ้าจะไม่ผิดนะครับ แต่โดยส่วนใหญ่แล้วอ่ะมันเป็นตัวผู้หญิงแล้วข้อดีของงานนี้มันดียังไง มันสำหรับผมว่ามันก็คือมันเป็นตัวสเกล1:6ที่ ทำรายละเอียดออกมาค่อนข้างดีนะครับแล้ว ก็จะถูกใจสำหรับคนที่ชอบเก็บตัวใหญ่ๆอะเนาะ โอเคก็เราจะมาเริ่มรีวิวตัวนี้กันเลยละกันนะครับ เราเริ่มจากส่วนสูงกันก่อนเลยเนาะ ส่วนสูงตัวนี้ก็จะประมาณ22เซนนะครับ ตัวนี้ก็จะทำฐานออกมาเล็กกระจึ๋งหนึ่งเลยนะประหยัดเนื้อที่มากเลยสำหรับคนที่มีปัญหากับการ figure กินพื้นที่นะครับแต่ข้อเสียตัวนี้ก็จะมีเหมือนกันอย่างเช่น นอกจากการที่ใส่ฐานยากแล้วมันจะมีเรื่องอันนี้ โอ้ ก็คือตัวนี้จะทำออกมาแค่2ชิ้นส่วนนะครับก็คือทำออกมาเป็น ทั้งตัวเลยแล้วก็เป็นฐานเล็กอันนี้ ซึ่งมันจะมี เขาเรียกว่าอะไรมันจะมีแง่งให้ ประกอบเข้าไปเนาะแต่ว่ามันดันอยู่ที่ขา ซึ่งน่าเสียดายมันทำให้ว่าเราจะไม่สามารถถอดฐานตั้งโชว์ได้เลย นี่มันเพราะว่ามีแง่งตรงนี้นะครับ ผมก็รู้สึกว่าตัวนี้มันใส่ฐานเข้าไปค่อนข้างยากนะ พูดว่ายากปุ๊บใส่ได้เลยวะ โอเคแล้วก็มาให้สกอร์กันเลยแล้วกันเริ่มจากดีไซน์เนาะดีไซน์ ไม่มีอะไรก็ทรงกานิสต้าเลยแบบ ยืนเฉยๆไม่ค่อยได้มี posture ไม่ค่อยมีอะไร แต่ปกติงานเนี้ยต้องบอกก่อนว่าบางตัวจะเป็นแบบเน้นเซ็กซี่เนาะซึ่งตัวเนี้ยเนซึโกะก็ไม่ได้มีเซ็กซี่อะไร หรือบางคนก็บอกว่าเป็นท่าจับอย่างเงี้ยเซ็กซี่แต่ผมว่ามันปกติมาก ดีไซน์ผมให้3นะครับ แล้วก็มาต่อที่ detail ผมว่าตัวเนี้ย ตรงชุดตรงอะไรเงี้ยก็ทำมาแบบค่อนข้างที่จะเหมือนงานกล่องทั่วไปอะแบบ standard เลยแล้วก็ ตรงผ้าคลุมตรงเนี้ยรู้สึกมันจะมีรอยต่อชัดไปหน่อย ตรงข้างหลังนะครับ ไม่รู้ว่ามันคือแบบ ผมคิดว่ามันเป็นรอยต่อเนาะเพราะว่าผมไม่แน่ใจว่าใน ชุดของเนซึโกะจริงๆอ่ะมันจะมีร่อง มันจะมีขีดแบบนี้บ้างไหมนะ แล้วก็จะมีรอยต่อตามอย่างเช่นตรงแถวชุดของเนซึโกะนะครับตรงปลาย มันก็จะมีเป็นรอยต่อตรงนี้ แต่หน้าตาก็ทำรายละเอียดออกมาค่อนข้างที่จะโอเคเลยผมก็ ไม่ได้มีปัญหาอะไรสำหรับผมเนาะ ติดอีกอย่างก็คือเรื่องฐานที่ผมบ่นไปข้างต้นอะว่า อยากให้ทำแง่งออกมาตรงฐานมากกว่าตรงเท้าของ Nezuko นะเพราะว่าอย่างเงี้ยมันก็ต้อง ใส่ฐานตลอดเวลานะครับ ฉะนั้น detail ก็ผมให้ 3 แล้วกัน แล้วก็มาที่ Impression นะครับ Impression ก็ ด้วยว่ามันเป็นงานสเกลใหญ่อะปกติแล้วถ้าเป็นงานแกรนิสต้าต่อให้มันจะมีรอยต่อรอยเชื่อมของโมเดลอะ มันจะไม่เยอะเท่าตัวเนี้ย ซึ่งปกติอันนี้ก็น่าจะเป็นปัญหาของ detail มากกว่า Impression เนาะแต่ว่า มันก็ส่งผลต่อองค์รวมของ figure นะสำหรับผม Impression ก็ ไม่รู้ให้น้อยไปหรือเปล่าก็3แล้วกัน ฉะนั้นสกอร์รวมตัวนี้ก็อยู่ที่3คะแนนนะครับ ไม่เยอะไม่น้อยคืออยู่ในมาตรฐาน standard แต่จริงๆแล้วด้วยความว่าเป็นงานสเกล1:6อะผมก็คาดหวังว่า มันน่าจะดีกว่านี้นิดนึงอันนี้มันติดหลายอย่างเลย สำหรับผมที่ปกติแล้วก็จะดูแค่หน้าตาแล้วก็องค์ประกอบโดยรวมเนาะแต่ว่าอันนี้มันติดทั้งรอยต่อทั้ง ตำหนิค่อนข้างเยอะพอสมควรเลย ต้องบอกว่าอันนี้มันเป็นมือหนึ่งเลยนะคือผมซื้อมาเป็นมือหนึ่ง แล้วก็ไม่รู้ว่าสำหรับคนอื่นจะมีรอยตำหนิหรือรอยข้อต่อแบบผมบ้างหรือเปล่า อันนี้ไม่แน่ใจ ก็ประมาณนี้นะครับ โอเคครับก็สรุปตัวนี้ เป็นสเกล1:6ที่ หลายๆคนสามารถเอามาตั้งกับแกนดิสต้าได้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องดราก้อนบอลเรื่องวันพีซอะไรอย่างเงี้ย ด้วยความที่ว่างานสเกล1:6มันก็จะค่อนข้างที่จะ ไม่ได้เยอะมากเหมือนพวกสเกล1:8 1:7อะไรเงี้ย ฉะนั้นงานนี้ก็จะเป็นสเกล1:6ที่สามารถเอามาตั้งคู่กับงานอื่นได้ อย่างเช่นตัวนี้เนาะนี่คือแกนดิสต้า Kamado ทันจิโร่นะครับเอามาตั้งโชว์กับตัว Glitter and Glamour เนาะ สำหรับผมแล้วก็ค่อนข้างโอเคเลยแบบเป็นสเกลที่ผมว่ากำลังดี อาจจะมีเหลื่อมๆกันไปบ้างแต่ว่าโดยรวมแล้วมันก็ สามารถตั้งโชว์รวมกันได้นะครับ สำหรับ Nezuko แล้วบางคนก็อาจจะไม่ได้เอางาน Glitter and Glamour มาตั้งเพราะว่ายังคาดหวังว่า แกนดิสต้าจะทำตัว Kamado Nezuko ออกมานะครับซึ่งผมว่า ยากแบบด้วยความว่าแกนดิสต้าช่วงนี้ก็ค่อนข้างเงียบเลยไม่ว่าจะเป็น เรื่องไหนก็ค่อนข้างจะเงียบเลยนะครับสำหรับแกนดิสต้า แล้วบวกกับโมเดลของงานดาบพิฆาตอสูรน่ะมันค่อนข้างที่จะ ใช้คำว่าไม่ค่อยได้รับความนิยมละกัน เปอร์เซ็นต์ที่จะทำ Nezuko ต่อก็เลยค่อนข้างยากเนาะ แต่ลึกๆผมก็อยากให้มีงานแกนดิสต้าของ ตัว Nezuko เหมือนกันนะ อยากได้ สำหรับปีนี้งานแกริสต้าเงียบมากเงียบแบบ นึกว่าจมทะเลไปแล้วนะครับแบบว่า ถามว่ามันก็มีออกมาเรื่อยๆแหละมันไม่ได้แบบเงียบขนาดนั้น เรื่องนารูโตะก็ยังทำเรื่อยๆหรือว่าเรื่องวันพีซล่าสุดก็มีเป็นตัวลูฟี่อันนี้ก็มีเหมือนกัน โอเคครับก็ประมาณนี้เนาะสำหรับงาน Glitter and Glamour ตัวของ Kamado Nezuko จากเรื่องดาบพิฆาตอสูรนะครับ ใครที่ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์แล้วกดติดตามมาดูกันว่าเราจะมารีวิวอะไรกันในคลิปต่อๆไปนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนมากนะครับ สวัสดีครับ